รอบโลกกับทนายเจวันนี้พาไปที่ประเทศจีนจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมหกรรมเอเชียนเกม 2022 แต่มาจัดในปี 2023 ที่หางดง หางโจวประเทศจีนในครั้งนี้เนี่ยนะครับนอกจากสถิติเหรียญกีฬาที่มีการเก็บรวบรวมกันก็เป็นประเทศจีนนะครับที่เป็นเจ้าเอเชียนเกมเป็นเจ้าเหรียญทองในครั้งนี้ส่วนประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ได้เหรียญทองในหลากหลายกีฬาเหมือนกันนอกจากสถิติที่เก็บในส่วนของเหรียญรางวัลเอาไว้แล้วนะครับนอกจากนั้นจะมีสถิติแปลกๆด้วยนะครับที่เก็บรวบรวมกันไว้แต่เอเชียนเกมเนี่ยไม่ได้เก็บข้อมูลตรงส่วนนี้เป็นทางการสถิติที่ผมว่ามาข้างต้นเนี่ยนะครับคือเรื่องของถุงยางอนามัยถุงยางอนามัย
ถุงยางอนามัย
ว่ากันว่าเอเชียนเกมในครั้งนี้มีการแจกจ่ายถุงยางอนามัยถึง 150,000 ชิ้นด้วยกันว่ากันว่าเวลาเกิดอีเวนต์กีฬาใหญ่ๆเนี่ยนี่คือมหกรรมของการจ้ำจี้ระดับนานาชาติเลยนะครับเพราะว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยมาเจอกันในช่วงที่เรียกว่าพีคที่สุดในชีวิตสมรรถภาพทางร่างกายเนี่ยนะครับเรียกว่าพร้อมที่จะปลดปล่อยกันตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแม้แต่ปากคำหรือคำเล่าต่อๆกันมาของนักกีฬาที่ผ่านกีฬาอีเวนต์นานาชาติกันก็พูดไปในทางเดียวกันย้อนกลับไปในโอลิมปิกในสมัยต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นโอลิมปิกเนี่ยก็จะเก็บสถิติในส่วนนี้เอาไว้นะครับที่เยอะที่สุดรู้ไหมครับว่าที่เก็บเอาไว้เนี่ยเป็นทางการเนี่ยที่ไหนครับที่ประเทศบราซิลครับริโอเดจาเนโรโอลิมปิกเมื่อปี 2016 มีการแจกจ่ายถุงยางถึง 450,000 ชิ้นเลยด้วยกันโอ้โหเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยการที่แจกจ่ายถุงยางเนี่ยมันก็เป็นผลดีตรงที่ว่าเป็นการป้องกันเชื้อ HIV นะครับซึ่งทางผู้จัดกีฬาเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะมีเนี่ยก็ต้องป้องกันด้วยอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนนะครับ